งัวก็สิออกมากินน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมากินกันเต็มเลยค่ะพี่น้องกินจนหมดเลยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาล่องัวกินน้ำตอนเช้ากันเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในเด้อค่ะเด้อเพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดสิได้แจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มสิพาพี่น้องมาเฮ็ด อาหารล่องัวกินน้ำตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เด็กชายหน่อยมาช่วยงานเนาะค่ะเนาะไอหลายบ่ได้ไปโรงเรียนจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งส่วนผสมของการ ล่องัวกินน้ำแต่เช้าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆบ่ใส่ค่าใช้จ่ายหลายงัวสี่ตัวนี่ สิใส่งบประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ หนึ่ง กากน้ำตาลประมาณสามช้อนนะคะ ผสมน้ำไว้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตรงนี้อาหารคนครึ่งกิโล สูตรได้ก็ได้ค่ะแล้วก็ลำละเอียด หนึ่งถ้วยใหญ่ เกลือหนึ่งถ้วยเล็กเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมเฮ็ดจังไดแน่ ก็คือกากน้ำตาลนี่เขาสิผสมน้ำไว้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ผสมน้ำไว้แล้วเราก็เอาใส่แล้วแล้วก็คน คนคนคนพี่น้องคนให้ ให้น้ำนี่เข้ากัน เสร็จแล้ว พอคนเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำมาเทใส่ตรงนี้ค่ะ เทผสมที่น้ำเฮาใดไว้อย่างละครึ่งกะละมังเฮาก็มาเทผสมให้ทั่วเลยค่ะ เทผสมให้ทั่วทุกกะละมังเลย สิใส่ น้ำประมาณครึ่งกะละมัง นะคะก่อนนะคะตอนแรก ต่อมานะคะเพื่อนๆ ต่อมา เราเทอาหารข้นลงเลยค่ะ อาหารข้นสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะพี่น้อง ต่อมาตามด้วยเกลือ ตามด้วยเกลือ ว่าได้ใส่เกลือหลายค่ะเกลือนิดหน่อยเท่านั้น เกลือ เกลือเม็ดเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆเกลือบักเม็ดเท่านี้ เรียวกะ ต่อมาลำละเอียดนะคะพี่น้อง ลำละเอียด เทลงไปเลย หนึ่งถ้วยนี่สิใส่สี่กะละมังเลยค่ะพี่น้องบ่เปลืองค่ะ ล่องัวกินน้ำตอนเช้าพี่น้อง ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วสิพางัวมากินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่างัวกินดีบ่เนาะจ้ะเนาะ กินดีหรือเปล่ามาลองดูกันเลย เอารำลงเสร็จแล้วก็ได้น้ำให้เต็มกะละมังเลยค่ะพี่น้อง ได้น้ำให้เต็มกะละมังเลย เพราะว่าวัวแต่ละตัวกินเยอะมากนะคะ ตรงนี้เขาเป็นส่วนผสมให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อ เขาก็สิเปิดน้ำใส่ให้เต็มกะละมัง แล้วก็จะปล่อยวัวมาให้กินนะคะ
ตัวเล็กก็สิเป็นผู้เฝ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่า บรรดาสมุนทั้งหลาย อันเดอะด็อกหั้นแหมพี่น้อง สิมาวนกินก่อนงัว เออหมาก็อยากกินนำงัวเด้อพี่น้อง มาวนเห็นบ่ ได้ไล่อยู่พอส่ำนี้ เลยปล่อยบ่ได้พี่น้อง ต่อไปก็ปล่อยวัวออกมาได้เลยกับพวกลูกลองชิมก่อนเพื่อนเลยจ้าหวนย่างหน้าย่างหลังออกมาก่อนหมู่มีสิทธิ์เลือกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง งัวกินน้ำดีก็ดีกว่าเฮาบ่ให้เขากินก่อนออกไปเนาะค่ะเนาะ เอาให้กินแล้วมาแล้วมาแล้ว นางเขาวงมาแล้ว ก็จะมากินด้วยกันพี่น้องเสริมสร้างสุขภาพให้เขาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเขากินน้ำก็ได้งัวก็ได้ กินน้ำดีผิวพรรณก็สิเหลื่อมสวยงามขนสวยงาม สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะพี่น้องงัว มามาออกมากินด้วยกันน่ะกำลังปล่อยออกมาหมดพี่น้องตัวเล็กตัวใหญ่กินนำกันหมดทุกตัวเลยค่ะ
งัวก็สิออกมากินน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมากินกันเต็มเลยค่ะพี่น้องกินจนหมดเลยเด้อค่ะเด้อ ออกมาแล้ว ก็สิกินอย่างอร่อยอร่อยเด้อพี่น้องกินจนหมดกะละมังเลยเด้อค่ะนี่เห็นบ่ กินจนหมดกะละมังเลย ก็สิมาร่วมตัวกันกิน กินให้หมดกะละมังเลยเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะกินหมดเลย เขามักตัวค่ะพี่น้อง เขาชอบเขาชอบ ก็สิมากินให้หมดเลยค่ะพี่น้อง งัวมักเลยค่ะพี่น้อง ตอนเช้านี่กิน หมดเลยค่ะ พี่น้องก็ไปเฮ็ดคือสบายดีฟาร์มได้เด้อค่ะเด้อ รองัวกินน้ำตอนเช้าก่อนที่เฮาสิออกไปปล่อย เขาสิบ่ได้กินน้ำตอนสวยเปลืองจังซี่นะคะพี่น้อง มันก็สิสบายกับเฮา เวลาเฮาเอางัวออกไปปล่อย งัวน้อยก็สิแล่นเต็มอยู่นี่แหละพี่น้อง ตัวกินก็สิกิน กินจนหมดเลยค่ะพี่น้อง กินหมดเลย ก็จะกินประมาณนี้นะคะ นั่งเขาวงมันกินหลายแล้ว มีแต่ผุนละ พอว่างมันเลยเขาวงน่ะ กินเยอะๆนะคะ แย่งกันกินพี่น้องแย่งกันกินน้ำจ้า ดูดจุ๊บๆเลยค่ะแซ่บหลาย กินแล้วก็ออกเดินทาง